สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อำเภอรัษฎาจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งอำเภอรัษฎานะครับเป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดตรัง ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เรามาดูนะครับว่าหนึ่งวันนะครับเราจะสามารถเที่ยวที่ไหนของอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังกันได้บ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟกระปางนะครับ ซึ่งสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ ทุกคนสามารถเดินทางมาขึ้นเพื่อไปยังกันตัง หรือขึ้นไปยังกรุงเทพมหานครได้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้บรรยากาศการนั่งรถแบบชิลๆ slow life นะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดคลองมวลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ว่าบรรยากาศด้านบนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอ้รากไม้ใหญ่มากครับทุกคน ดูครับเทียบกับขนาดของผมนะครับ อ่าใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ โอ้ตรงบันไดทางขึ้นนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยรากไม้นะครับ ที่เซาะรอยคอนกรีตนะครับ โอ้ ตรงนู้นใหญ่กว่าอีกครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อเลยครับลักษณะทางเดินก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างขั้นบันไดคอนกรีตนะครับ กับขั้นบันไดธรรมชาติที่ถูกจัดวางด้วยก้อนหินนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นราวเหล็กนะครับ ที่กั้นไม่ให้เราตกหล่นลงไป กับด้านขวาที่เป็นกำแพงหินนะครับ เป็นกำแพงหินครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ อีกนิดเดียวครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นเป็นยอดเสาธงอยู่ ซึ่งบนยอดตรงนี้ก็จะมีธรรมจักรนะครับ และถ้าขึ้นมาด้านบนครับทุกคน โอ้โห เราจะเห็น วิวทิวเขานะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ด้านบน แล้วก็เห็นภูเขาอยู่ไกลๆฝั่งโน้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นแนวภูเขา ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าหรือว่า ถ้าพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็คงจะมีบรรยากาศที่สวยสดงดงาม มากกว่านี้นะครับ โอ้ว้าวทุกคน โอ้ สุดยอดมากครับ ว้าว บรรยากาศดีมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ไปครับไปครับ เราก็จะถึงพระพุทธบาทจำลองแล้วนะครับซึ่งด้านบนคิดว่าเราน่าจะเห็นวิวชัดมากกว่านี้ครับทุกคน โอ้สุดยอดมากครับ โอ้สถานที่อย่างนี้แนะนำเลยครับแนะนำว้าว โอ้หลายว้าวเลยครับวันนี้ เพราะว่ามันว้าวจริงๆครับ พอยิ่งขึ้นมาเนี่ยเรายิ่งเห็นวิวทิวทัศน์ที่มันสวยงาม มากขึ้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านบนสุดดีกว่าครับ เราจะน่าเราน่าจะได้เห็นอะไรที่ สวยสดงดงาม มากกว่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่ นี่แหละครับทุกคน วิวสามร้อยหกสิบองศาครับ วิวสามร้อยหกสิบองศาครับทุกคน โอ้ สุดๆครับ ว้าว ด้านหลังจะเห็นเป็นแนว สวนปาล์มนะครับเมื่อสักครู่ที่เราบอกไว้แล้วก็จะมี ภูเขาอีกลูกหนึ่งที่ เป็นแนวต่อเนื่องกับ ภูเขาลูกที่เราขึ้นมานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูรอยพระพุทธบาทด้านในนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นยังไง ครับและนี่คือ รอยพระพุทธบาทนะครับรอยพระพุทธบาทจำลองที่ถูกประดิษฐานไว้บน เนินเขาแห่งนี้นะครับที่วัดคลองมวลครับ ครับและที่นี่นะครับก็คือวัดคลองมวลนะครับซึ่งอยากจะแนะนำนะครับทุกท่านที่เดินทางมาอำเภอรัษฎานะครับอย่าลืมแวะมาที่วัดคลองมวลแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เขาเทียมป่านะครับ ตรงนี้เป็นอาคารที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีป้ายเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าเป็น พระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรบางพันเนตรพันกรนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพ่อปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ครับและด้านบนนู้นนะครับ ด้านบน ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เมื่อสักครู่นะครับที่เราอ่านที่ป้าย ไม่แน่ใจว่าทำมาจากวัสดุอะไรนะครับแต่ว่าถูกนำมาประดิษฐานไว้ สวยงามมากครับ มีเรื่องเล่าว่านะครับที่เขาเทียมป่านี้ที่ชื่อว่าเขาเทียมป่าเนี่ยเพราะว่าด้วยลักษณะของเขาที่ ไม่สูงมากนักนะครับเท่ากับผืนป่าเนี่ย ก็เลย ถูกชาวบ้านนะครับเรียกว่าเขาเทียมป่านะครับ โอ้และก็เรามาถึงบริเวณ พื้น โพรงถ้ำนะครับด้านใน ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงค้างคาวนะโอ้ด้านบนครับนั่นคือค้างคาวนะครับแล้วก็ถ้าเรา สังเกตดูนะครับเราก็จะเห็นว่า โพรงถ้ำนะครับก็จะสามารถทะลุไปสู่อีกฝั่งหนึ่งได้โดยง่ายดายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลงไปดูเลยนะครับ เขาทำบันไดไว้เดินสะดวกมากนะครับ บันไดกว้างแล้วก็สามารถที่จะเดิน พักผ่อนได้ตามสบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดไฟได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไป ดูนะครับ เราไปดูเราไป ทดลองกันนะครับ โอเค น่าจะเปิดไม่ได้ครับ ไฟน่าจะเสียครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นหุบเพิงถ้ำเข้าไปนะครับ โอ้ ทางนี้นะครับ เราจะเห็นเป็น หินงอกหินย้อยนะครับ ที่มันเชื่อมต่อกันเป็นก้อนใหญ่มหึมานะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ขนาดไหนครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีป้ายนะครับ มีป้ายเขียนกราบสักการะรอยพระพุทธบาทครั้งละไม่เกินหกคนนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันเลยนะครับ โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เองครับ อันนี้ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้ใช่ไหมครับ คิดว่าน่าจะใช่ อันนี้ครับ รอยพระพุทธบาท เขาน่าจะเชื่อว่ารอยนี้ครับ น่าจะเป็นรอยของ อ่า พระพุทธเจ้านะครับ ที่ เดินทางมาที่นี่ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะหินที่มี รูปทรงคล้ายๆพระบาทนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น อ่า ก้อนหินมีการพันผ้าไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี แอ่งน้ำนะครับ อยู่ใน รอยที่ปรากฏไว้นะครับ แล้วก็มีคราบของการปิดทองไว้ด้วยนะครับ และนี่นะครับคือบรรยากาศของวัดเขาเทียบป่านะครับ ซึ่งถ้าใครเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็สามารถมาสักการะรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะมาสักการะพระโพธิสัตว์อโรติเกียสวน ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอีกหนึ่งสถานที่ของอำเภอรัษฎานะครับ ที่นี่คือวัดเขาพระนะครับ ซึ่งบริเวณเพิงถ้ำด้านบนนะครับ เราขึ้นบันไดมานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งบันไดของวัดเขาพระนะครับ ที่ขึ้นมาบริเวณเพิงถ้ำแห่งนี้นะก็ค่อนข้างที่จะมีลักษณะพิเศษก็คือ มันจะ slope ก็ไม่ slope จะเป็นขั้นบันไดก็ไม่เป็นขั้นบันได มันรู้สึกแบบก้ำกึ่งทั้งสอง เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยก็จะรู้สึกแบบมันมันแบบเอียงเอียงนะครับ แต่ก็ขึ้นมานิดเดียวครับ ขึ้นมาไม่กี่ขั้นนะครับ เราก็จะมาถึงเพิงถ้ำด้านบนนะครับ ซึ่งบริเวณเพิงถ้ำด้านบนนะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะครับของพระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยสี่องค์ด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังบริเวณเพิงถ้ำนะครับ เราจะเห็นมีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้นะครับ เป็นภาพลวดลายคล้ายๆดอกไม้ แล้วก็เหมือนจะมีจารึกนะครับ ซึ่งก็เคยมีคนอ่านจารึกไว้นะครับ คำบางคำเนี่ยมันก็สามารถที่จะอ่านออกมาเป็นคำเป็นประโยคได้ แต่บางจุดนะครับก็เลือนลางไปแล้วครับ ถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเลือนลางแทบจะอ่านไม่ได้นะครับ และจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เรานะครับได้เห็นเศียรพระพุทธรูป ซึ่งมีความงดงามมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าจะมีความงดงามขนาดไหนครับนอกจากนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นมาด้านบนเนี่ย เราก็สามารถที่จะขึ้นมาสักการะพ่อท่านเอียดนะครับ สุวรรณโนนะครับ ซึ่งก็เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในอำเภอรัษฎาสำหรับคนใดนะครับที่เดินทางมาอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดเขาพระแห่งนี้นะครับ เพื่อสักการะพ่อท่านเอียดสุวรรณโนนะครับ และมาชมความงดงามของพระพุทธรูปปูนปั้นทั้งสี่องค์บริเวณเพิงผาถ้ำด้านบนนะครับ รวมทั้งมาชมพระพักตร์นะครับของพระพุทธรูปที่ยังคงปรากฏร่องรอยให้เราเห็นอยู่นะครับ ซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างยิ่งครับ และสถานที่ต่อไปนะครับ จะเป็นสถานที่ใดและจะมีความอันซีนขนาดไหนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดินทางไปกันเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำซาฟารีบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่สำคัญของอำเภอรัษฎาเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะใช้งานใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับและนอกจากนั้นนะครับพื้นที่บริเวณตรงส่วนนี้นะครับก็ยังมีความอันซีนในเรื่องของทุ่งหญ้าด้วยนะครับ ซึ่งถ้าตรงในช่วงฤดูแล้งนะครับเราก็จะเห็นทุ่งหญ้าเป็นสีเหลืองนะครับเป็นทุ่งหญ้าคล้ายๆซาฟารีที่แถบแอฟริกาแต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนนะครับทุ่งหญ้าเหล่านั้นก็จะเขียวขจีนะครับ ครับและอย่าลืมนะครับมาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆได้ที่อ่างเก็บน้ำและทุ่งหญ้าซาฟารีแห่งนี้นะครับสถานที่ต่อไปนะครับจะเป็นสถานที่ใดนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปกันต่อเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บริเวณวัดคลองเขาจันทร์นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของอุโบสถกลางน้ำนะครับหรือที่เรียกว่ากลางนาทีนะครับหรือโบสถ์ของพระพุทธเจ้าห้าองค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับสำหรับโบสถ์แห่งนี้นะครับ เป็นสีทองเกือบทั้งหลังนะครับสีทองตัดกับสีเงินของสเตนเลสซึ่ง อุโบสถแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณ พื้นที่ที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่ากลางนาทีนะครับ และถ้าเราเข้ามาบริเวณพื้นที่ด้านในนะครับเราก็จะเจอกับ พระ ประธานประจำอุโบสถนะครับ แล้วก็บริเวณ รอบๆผนัง ทั้งสองด้านนะครับจะมีการ ติดภาพของ น่าจะเป็น พุทธประวัตินะครับ ส่วนของหน้าต่างนะครับส่วนของหน้าต่างก็จะทำจากสเตนเลสนะครับตรงนี้นะก็จะนำสเตนเลสที่ทำเป็นลวดลายก็นำมาประดับตกแต่ง โอ้มีเหรียญบาทด้วยครับเหรียญบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ ประดับตกแต่งอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ที่ประตูนะครับก็จะเขียน พระพุทธเจ้านะครับห้าพระองค์ว่าได้แก่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดบ้างนะครับ องค์แรกนะครับก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งพระกุกุสันโธนะครับ องค์ที่สองนะครับ พระโกนาคมโน องค์ที่สามพระกัสสโป องค์ที่สี่พระโคตโม และองค์ที่ห้าพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งในความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยเขาจะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายนะครับก็คือพระศรีอริยเมตไตรในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็จะเป็นยุคที่สังคมนะครับมีความสงบสุขนะครับผู้คนไม่แข่งแย่งแข่งขันกันเป็นสังคมที่ผู้คนมีธรรมะนะครับประดับจิตใจอยู่ทุกคนเพราะนั้นจึงเป็นโลกในอุดมคติที่เขาเชื่อว่าถ้าเราไปถึงในยุคนั้นเนี่ยก็เราจะเจอสังคมอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนสังคมในปัจจุบันนะครับครับก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางมา ที่อำเภอรัษฎานะครับอย่าลืมนะครับ นี่เป็นหนึ่งอีกสถานที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับอุโบสถกลางน้ำกลางนาที นะครับพระพุทธเจ้าห้าองค์เป็นสีทองเหลืองอร่ามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดถ้ำพระพุทธนะครับ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยนานมากครับผมสาเหตุที่นานเนี่ยเพราะเนื่องจากเราเนี่ยหลงเส้นทางเราพิมพ์ชื่อถ้ำพระพุทธไปแล้วก็มันก็ไปออกถ้ำพระพุทธโกสีที่ ห้วยยอดนะครับ เราก็เลยไปออกทางฝั่งนู้นพอออกไปทางฝั่งนู้นเอ้าไม่ใช่นี่นะมันไม่ใช่ในเขตพื้นที่ของรัศดา นะเราก็เลยต้องอ้อมมาอีกก็ใช้ระยะเวลานานมากครับกว่าจะมาถึงที่นี่ได้แล้วก็ติดกับตอนเที่ยงด้วยนะครับเราก็ต้องหาอะไรรับประทาน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านบนของถ้ำพระพุทธว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ โอเค เดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งก็จะเจอกับศาลารวมใจนะครับ เป็นงานของสสพรรคประชาธิปัตย์ ด้านในนะครับก็จะมีการเขียนว่า ห้ามขุดคุ้ยทรัพย์สมบัติของวัด เนื่องจากพื้นที่บริเวณถ้ำพระพุทธแห่งนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติในสมัยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีผู้คนที่ละโมบโลภมากนะครับ หวังที่จะได้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เนี่ย ไปครอบครอง หรือไปสร้างประโยชน์ทางธุรกิจอะไรให้กับตัวเองนะครับ ก็เลย มาขุดคุ้ย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่า ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เป็นทรัพย์สมบัติของชาตินะครับ ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ไม่ควรมีใครที่มาทำลาย โอ้ แล้วก็ เราก็ ขึ้นมา ถึงจุดนี้นะครับ จุดที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของถ้ำพระพุทธนะครับ นี่คือพระพุทธไสยาสน์นะครับ โอ้ องค์ใหญ่มากครับ อ่า เป็นพระพุทธไสยาสน์นอนตะแคงขวานะครับ เราจะเห็นว่าพระพักตร์เนี่ยจะเรียวมากนะครับ นี่คือศิลปะของภาคใต้เลยนะครับ โอ้ งดงามจริงๆครับ และนี่คือภาพเก่าก่อนที่จะทาสีทองนะครับ ก็มีความงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็บริเวณรอบข้างนะครับ จะเต็มไปด้วยพระพุทธรูป แล้วก็ผมอ่านเจอมาแล้วนะครับ ว่ามีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งที่งดงามมากครับ เห็นไหมครับ อยู่ไกลๆครับ อยู่ไกลๆ อ่า นี่ไง นี่คือพระพุทธรูป ทรงเครื่องนะครับ แล้วก็สวมเสื้อนะครับซึ่งผู้คนก็มักจะบอกว่าเป็นเชิดมโนราถอดแบบมาจากมโนรานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปหลายองค์นะครับ ที่มีลักษณะในในทำนองนี้ นี่เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปูนปั้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็บริเวณตรงจุดนี้ก็มี คำบูชานะครับเพื่อให้เราได้บูชาพระนางเลือดขาวนะครับ ก็จะมีรูปของพระนางเลือดขาว หลายรูปมากครับ แล้วก็มีการสร้างรูปเคารพด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มี การบูชาด้วยนะครับ บูชาพระนางด้วย เครื่องสำอางทั้งหลายนะครับ น่าจะเป็นการมาแก้บน และนี่คือบรรยากาศของวัดถ้ำพระพุทธนะครับ ซึ่งมีแลนด์มาร์คสำคัญก็คือพระพุทธไสยาสน์พระบรรทมองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเดินทางมาสักการะได้นะครับ รวมทั้งพระนางเลือดขาวด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการประดิษฐานแล้วก็มีความเชื่อที่ผูกโยงกับผู้คนในพื้นที่ บรรยากาศภายในวัดก็สงบร่มรื่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ถ้ำวังพญาพิชัยสงครามนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่พื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับ ครับสำหรับพื้นที่ด้านในนะครับ ก็มีการจัดทำ ถนนนะครับ เป็นถนนที่ไว้สำหรับให้ผู้คนได้เดินไปมาได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีที่นั่ง ให้ผู้คนได้นั่งพักผ่อน แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยปกติเดี๋ยวจะมีร้านค้าเรียงรายกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มี ห่วงยางนะครับ มีเสื้อชูชีพ มีเรือที่ให้ผู้คนได้พายเล่นกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ไม่รู้ว่าตรงกับช่วงวันอะไรหรือว่าเขามีกิจกรรมอะไรก็ไม่ไม่ทราบได้นะครับ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่ แปลกตาไปอีกแบบครับ แปลกตากว่าทุกครั้งที่ผมเคยมานะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลมาแล้วนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ย ก็จะเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำน้ำซึ่งเราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ถ้ำน้ำวังพญาพิชัยสงครามนะครับ ไม่ใช่พญาพิชัยดาบหักนะครับผม ก็เราเดินทางมา นิดเดียวนะครับ จากปากทางเข้าเนี่ยเดินทางเข้ามาสะดวกสบายมีพื้นคอนกรีตรองรับนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับเราก็จะเห็นเป็น ลักษณะที่เป็นถ้ำ นะครับที่มีน้ำเนี่ยรอดออกมาจากตัวของถ้ำนะครับ ซึ่งน้ำก็จะไหลตลอดเวลานะครับ และนี่คือ One Day Trip วันเดียวก็เที่ยวได้ที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรังสำหรับ อี พี หน้านะครับผู้ชมอยากจะให้ช่องไม่ว่างจะเที่ยวนะครับพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ